ร้านขนมของทางจ้าวลู่ซือประกาศปิดกิจการ โดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมได้มีชาวเน็ตนั้นค้นพบว่าร้านขนมของทางจ้าวลู่ซือที่เปิดในเหิงเตี่ยนนั้นได้ปิดกิจการแล้ว ซึ่งร้านขนมแห่งนี้นั้นได้เปิดมายาวนานกว่า สาม ปีด้วยกัน และในปัจจุบันมันก็ได้ปิดกิจการอย่างถาวร ซึ่งโดยที่ความนิยมของทางจ้าวลู่ซือนะครับผมก็ทำให้คนนั้นไปเยือนร้านขนมของเธอนั้นไม่น้อยเลยทีเดียว อันเนื่องมาจากว่าแบกรับต้นทุนไม่ไหวนั่นเอง อันเนื่องมาจากว่าทางจ้าวลู่ซือนะครับผมได้คำนึงถึงสถานะทางการเงินของเหล่าแฟนๆของเธอ จึงพยายามที่ทำการกดราคาสินค้าให้มันต่ำลงนั่นเอง ซึ่งในภายหลังผมก็ปรากฏว่าเธอนั้นแบกรับต้นทุนไม่ไหว แล้วก็ได้ปิดกิจการลงประจวบเหมาะกับทางร้านนั้นได้หมดสัญญาการเช่าพอดีนะ ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตนะครับผมได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับการปิดกิจการของร้านขนมของทางจ้าวลู่ซือไว้ว่าร้านขนมของทางจ้าวลู่ซือนะได้ทำการขายแป้งชูทั้งสิ้น สามสิบหกหยวนหรือก็คือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมมันก็สมควรปิดแล้ว แต่ทางแฟนคลับของทางจ้าวลู่ซือนะครับผมก็ได้ทำงานออกมาโต้ว่าที่ร้านปิดนั้นเพราะไม่ใช่ว่ากิจการแย่ แต่ว่าร้านขนมของเธอนั้นจะย้ายไปเปิดใหม่ที่เฉิงตูต่างหากดังนั้นถึงไม่เรียกว่าเป็นการปิดกิจการ ซึ่งก็ไม่แน่ชัดว่าผมว่าสิ่งที่กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นั้นเป็นคำปลอบใจของเหล่าแฟนคลับหรือมันเป็นเรื่องจริงกันแน่นะด้วยความนิยมของตัวจ้าวลู่ซือทำให้มีเหล่าแฟนคลับและชาวเน็ตนะครับผมได้ไปเช็คอินที่ร้านนี้ โดยทางจ้าวลู่ซือนะผมได้ทำการเปิดให้แฟนๆนะเข้ามาที่ร้านได้ฟรีเลยนะโดยที่ไม่ต้องสั่งอาหารอะไรแบบว่าถ่ายลงถ่ายรูปอะไรในร้านได้หมดเลย ซึ่งหลายคนนะผมก็ได้ค้นพบว่าราคาสินค้านะผมในร้านขนมทางจ้าวลู่ซือนี้มันสูงเป็นอย่างมาก อย่างทางแป้งชูนะครับผมอันละสามสิบหกหยวนหรือก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และยังมีนมสดนะผมราคาแก้วละ แปดสิบ บาทอีกด้วย ซึ่งก็ได้ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์นะครับผมว่ามันนั้นแพงเกินไป นี่เป็นการหาประโยชน์จากทางแฟนคลับหรือเปล่า แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมเหล่าแฟนคลับทางจ้าวลู่ซือนั้นก็ได้บอกไปประมาณว่าวัตถุดิบที่ทางจ้าวลู่ซือใช้นั่นนะมีแต่วัตถุดิบคุณภาพดี และรวมไปถึงแป้งชูที่ทางจ้าวลู่ซือนำมาขายนั่นนะสามสิบหกหยวนวันนั้นก็ถือว่าไม่แพงก็เนื่องจากว่ามันนั้นมีขนาดใหญ่กว่าทั่วไป ส่วนราคานมสด สิบหกหยวนหรือก็คือ แปดสิบ บาทนั่นนะมันยังถูกกว่าร้านแมคโดนัลล์ที่ขาย สิบเก้าหยวนเสียด้วยซ้ำซึ่งข้อกล่าวหาทั้งหมดนั้นก็มาจากทางเหล่า anti-fan ทั้งนั้น แต่ก็ได้มีแฟนคลับนะครับผมวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยเลยประมาณว่าทางจ้าวลู่ซือน่ะควรที่จะมุ่งเน้นไปที่การแสดงของเธอเสียมากกว่าแทนที่จะเป็นการไปเปิดร้านขายขนมนั่นเอง แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมดูเหมือนกับว่าทางแฟนคลับนั้นจะได้ตอบกลับมาประมาณว่าดูเหมือนกับว่าทางจ้าวลู่ซือนั่นน่ะจะยังไม่ละทิ้งความพยายามในการเปิดร้านขายขนมของเธอนะครับผมโดยว่ากันว่าเธอนั้นน่ะจะไปทำการเปิดที่เฉิงตูต่อนั่นเองแต่ถึงจะบอกว่ามีคนบ่นว่าแพงนะผมทางร้านก็ยังแบกรับต้นทุนไม่ไหวเลยนะซึ่งนี่ก็ไม่แปลกใจเลยครับผมว่าทำไมทางร้านขนมทางจ้าวลู่ซือนั้นนะได้ขาดทุนมาเป็นเวลานานนั่นเอง และยังได้มีข้อมูลเปิดเผยมาอันนี้ก็เป็นฟังหูไว้หูนะครับผมก็คือว่าอันที่จริงแล้วนะพนักงานในร้านขายขนมของทางจ้าวลู่ซือนี้นะทำการแอบโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวนั่นเองครับผมโดยที่ทางจ้าวลู่ซือนั้นไม่รู้นั่นเองก็คือการยักยอกเงินล้านเลยนะแต่นี่ก็ฟังหูไว้หูกันนะครับผมแต่ยังไงเสียก็ตามผมเราแฟนๆนั้นก็ยังได้บอกกับทางจ้าวลู่ซือไปอีกว่าขอให้เธอนั้นโชคดีในการไปประสบความสำเร็จในการเปิดร้านใหม่ที่ทางเฉิงตูแนะนำให้ทำการปรับกลยุทธ์ในการขายขนม ทั้งรวมไปถึงประเภทของขนมและรวมไปถึงเรื่องราคาให้มันเข้าถึงกับคนทั่วไปมากยิ่งขึ้นนั่นเอง